ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอธิบายเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะสลักกันนะครับเริ่มจากเรื่องแรกก็คือมีดแกะสลักก่อนซึ่งเป็นความจำเป็นในงานแกะสลักอยู่แล้วนะครับมีดแกะสลักแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทผมขอแค่สองประเภทพอนะครับไม่นับรวมกับพวกที่เป็นอุปกรณ์ที่แซะนะครับผมเดี๋ยวนี้จะเอาไว้อธิบายอีกทีนะครับ มีดแกะสลักนะครับแบ่งออกเป็นสองอย่างหลักๆก็คือมีดแกะสลักแล้วก็มีดคว้านนะครับผมพยายามอย่าใช้สลับกันนะครับเพราะว่ามีดคว้านนะครับมีลักษณะที่ใหญ่กว่ามีดแกะสลักอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็มีความหนากว่ามีดมีดคว้านนะครับมันจะงอไม่ได้แต่ถ้าเราดูนะครับอันนี้ยี่ห้อเดียวกันนะครับความหนาอาจจะใกล้เคียงกันเดี๋ยวผมให้ดูข้อแตกต่างกับมีดแกะสลักตัวอื่นนะครับผม นี่ครับจะเห็นได้ชัดว่ามีดคว้านนะครับจะหนากว่าเยอะมากนะครับผม มีดแกะสลักมีคุณสมบัติที่สามารถงอได้แล้วก็เล็กกว่านะครับสำหรับงานที่ละเอียดพลิ้วๆทั้งหลายนะครับผมทีนี้มีดคว้านมีประโยชน์อย่างไรนะครับเอาไว้คว้านสมมติว่าเราต้องการทำถ้วยพระอบจากฟักทองเราต้องเอาฝามันออกมาให้ได้มีดแกะสลักถ้าเราเอาไป กรีดฟักทองให้รอบนะครับมันจะมีความอันตรายเพราะว่า โอกาสที่มันงองอจนถึงขั้นหักเลยก็มีหรืออาจจะงอแล้วเสียรูปมีดไปเลยเราก็จะเสียมีดเล่มนั้นไปเพราะว่าถ้าถ้าเราพยายามดัดคืนนะครับมีดก็จะเสียรูปทรงไปเลยนะครับผมซึ่งมันไม่มันไม่ดีนะครับแล้ว มีดคว้านก็คือมีประโยชน์ในการทำงานจำพวกนั้นโดยความยาวของมันนะครับมันจะไปตัดเยื่อตรงกลางที่เป็นเมล็ด ออกให้หมดเลยแล้วเราสามารถเปิดฝาออกมาได้นะครับแล้วก็มันงอยากมากนะครับมีความแข็งแรงค่อนข้างจะสูง นะครับแต่อย่างที่เห็นถ้าเราเอามาสลับการใช้งานกันเอามาแกะสลักมันจะเกิด การถือที่ไม่ถนัดนะครับเพราะด้วยความที่คมมีดมันยาวนะครับตัวผลงานกับตัวมือเรามันจะอยู่ห่างกันเกินไปนะครับผมงานจะลอยแล้วเราจะควบคุมแรงได้ยากขึ้นนะครับแล้วด้วยความที่มันหนานะครับลายที่ยิ่งมีความละเอียดมากๆมันจะทำไม่ได้นะครับผมอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่า อ่าใครซื้อมานะครับแล้วมันเป็นเซตความจริงมันจะมีเซตคู่ด้วยกันที่เป็นสามชุดที่เราน่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆนะผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับมันจะมีมีดด้ามสีส้มเหมือนกันนะครับผมขายเป็นเซตแต่ถ้าใครซื้อมาอย่างนั้นไม่มีปัญหาเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่าอันนี้เป็นมีดแกะสลักแต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อแยกแล้วชอบซื้อผิดนะครับระวังให้ดีถ้าเกิดซื้อตัวนี้มาเราต้องไปหาซื้อตัวนี้มาใหม่นะครับอันนี้คือมีดแกะสลักอันนี้จะเป็นมีดขวานนะครับผมทีนี้ ถ้าเกิดว่า เราซื้อแยกนะครับมีดขวานถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นถ้าเรามีมีดลักษณะแบบนี้อยู่ที่บ้านแล้วสามารถใช้ทดแทนกันได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อมีดขวานนะครับผมก็ใช้ตัวนี้ในการกรีดแถมปอกได้ด้วยนะครับผมแถมควานได้ด้วยแต่ว่าก็ต้องระวังมือนิดนึงนะครับ อ่าโอเคเรามาพูดถึง อ่าลักษณะมีดอ่าลักษณะของมีดแกะสลักเล่มอื่นๆกันบ้างนะครับผมที่อาจจะมีอยู่แล้ว หรืออาจจะอยากซื้ออยากได้นะครับผมกับพวกที่เป็นลายไทยนะครับผมจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะครับผมลักษณะแรกก็เป็นลักษณะที่ผมใช้ปัจจุบันมากกว่านะครับมากที่สุดเลยก็คือ เป็นแบบเปล่าๆเนี่ยนะครับผมตัวพวกนี้ข้อดีก็คือมันเบานะครับคมมีดบางคมมีดนี่จะคล้ายๆกันนะครับแต่ข้อดีก็คือมันเบาแล้วเวลาเราจับพวกนี้ครับมันจะจับถนัด นะครับผม ไปไปมามาหมุนเข้าหมุนออกได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ สองตัวนี้จะเป็นสองตัวที่ผมใช้อ่าบ่อยนะครับผมแต่ตัวนี้อันนี้จะผมไม่ขอไม่ขอบอกยี่ห้อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล็งที่จะซื้ออยู่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าจากที่ลูกศิษย์ผมเคยซื้อนะครับแล้วก็ของผมผมมีใช้มานานมาก เมื่อก่อนไม่รู้ว่ามีดก็มีผลต่อการแกะสลักมากนะครับตัวนี้มันผมพยายามลับหลายครั้งละแล้วมันก็ ไม่ค่อยคมนะครับมีความลักษณะที่ประมาณว่าเวลาเราเอาไปกรีดโดยเฉพาะกรีดพวกผิวมะเขือนะครับมันลื่น ทั้งที่ลับคมมาใหม่ๆเลย นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ค่อยแนะนำแล้วก็ด้วยความที่มันมีน้ำหนักบริเวณนะครับค่อนข้างจะมาก แล้วเวลาถ้าสมมติเราไปแกะพวกแตงโมพวกอะไรที่มันมีน้ำหรือยางออกนะครับตรงนี้จะลื่นมากๆเลยจะจับไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเล็งจะซื้อรุ่นหน้าตาประมาณนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับให้ซื้อพวกตัวพวกนี้ดีกว่าเพราะราคาก็ใกล้เคียงกันยกเว้นตัวนี้นะครับตัวนี้จะราคาแพงที่สุดแล้วก็หาซื้อยากนะครับแต่พวกนี้จะหาซื้อง่ายหน่อยนะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นเกลียว นะครับ เป็นเกลียวลักษณะนี้นะครับผม นี่ตรงนี้จะเป็นเกลียว นะครับ มีอยู่สองตัวนะครับ อันนี้แบบสองด้านนะครับผม ผมเปิดด้านเดียวพอ นะครับถามว่าใช้งานได้ดีไหมดีนะครับดีถึงขั้นดีมากเลย อ่านะครับผมเพราะฉะนั้น อ่ารุ่นพวกนี้ครับจะมีข้อเสียอยู่สองอย่างก็คือน้ำหนักนะครับน้ำหนักที่หนักกว่าบริเวณด้านนี้ครับจะหนักกว่าตัวพวกนี้เยอะมากนะครับแล้วก็ตัวเกลียว ที่เป็นตัวเหมือนจะดีนะครับแต่สำหรับผมรู้สึกว่าเวลาเราจับแล้วเราแกะนะครับผมไอ้ตัวพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำให้มันมีลักษณะที่ทู่ลงนิดนึงนะครับมันจะมีความคมค่อนข้างจะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราจับนานๆมันอาจจะบาดมือเราเองได้เลยนะครับยิ่งเราถูไปถูมาลักษณะนะครับบาดโดยไม่รู้ตัวนะครับก็จะเป็นรอยแล้วบางคนก็จะมีเลือดซึมออกมานะครับทีนี้ นะนะครับมาพูดถึง ลักษณะของมีดนะครับผมจะมีอยู่สองแบบนะครับถ้าเราเห็นตัวแรกเนี่ย นะครับจะเป็นตัวแบบนี้นะครับซึ่งไม่มีปัญหาถ้าเป็นตัวลักษณะนี้เราก็จะรู้ว่าอันนี้คือด้านคมนะครับตัวนี้เป็นด้านสัน นะแต่ถ้าตัวที่มีปัญหาก็จะเป็นลักษณะของทรงสามเหลี่ยมทั้งหลายไอ้พวกนี้นะครับ เพราะอะไรถ้าอย่างตัวนี้ยังเห็นชัดนะครับว่าอันนี้ด้านคมอันนี้ด้านสัน นะครับมันจะเห็นได้ชัดอยู่แต่อย่างพวกนี้แทบจะกลืนไปหากันเลยและยิ่งเวลาถ้า เราเป็นคนที่แบบใช้สมาธิกันเยอะๆแกะเพลินๆนะครับแล้วลืมตัว เวลาเราจับมีดเราจับลักษณะนี้นิ้วชี้เราจะอยู่บนนะครับนิ้วกลางเราอยู่นี้แต่บางคนนิ้วชี้อาจจะอยู่แถวนี้ นะครับซึ่งอาจจะเผลอไปจับด้านที่เป็นคมซึ่งเป็นอันตรายเพราะว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ทำให้เราบาดเจ็บนิ้วและงานเราจะทำต่อไม่ได้นะครับผมให้ใช้ เทปหรือไม่ก็เป็นสติกเกอร์ก็ได้นะครับแปะไว้บริเวณที่ ด้านสันนะครับ เล็กน้อยไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้นิดนึงให้เราสามารถเวลาเราจับปุ๊บแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋ออันเนี้ย ด้านสัน นะครับเราจะได้ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นะครับแล้วก็นอกเหนือจากสองตัวอ่าสองประเภทนี้แป๊บนึงนะครับเคลียร์ลงก่อน นะครับก็จะมีมีดอีกสองตัวนะครับหน้าตาอันนี้เป็นแบบค่อนข้างจะดึกดำบรรพ์นิดนึงถ้าใครมีอยู่ก็เก็บไว้นะครับไม่ต้องเอามาใช้แล้วดีกว่านะครับเพราะว่ารักษายากเนาะแล้วก็ลับคมยากมากนะครับ พยายามอ ลองใช้หลายครั้งละไม่ค่อยไหวนะครับดูมันบิน นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นของทางยุโรปซะมากกว่านะครับเอาไว้คว้าน นะครับ ก็ผมเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าใครไปซื้อตามร้านแล้วก็บอกว่าอยากได้มีดแกะสลักนะครับเขาจะหยิบเล่มนี้ให้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีพนักงานเขาอาจจะไม่รู้จักว่ามีดแกะสลักของไทยเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับก็โทษเขาไม่ได้เนาะทีนี้ตัวนี้สามารถใช้ได้ไหมได้นะครับแต่เราจะเห็นว่าความกว้างของมันต่างกันเยอะงานที่มันต้องใช้ความละเอียดที่เราใช้บริเวณปลายมีดเยอะๆนะครับผมมันจะใช้ไม่ได้เพราะตัวนี้มันหนากว่าแต่ถามว่าใช้งานทั่วไปงานกรีดงานอะไรได้หมดนะครับผมใช้ได้เหมือนกันแล้วตัวนี้งอไม่ได้นะครับผมแข็งมากนะครับตัวนี้จะแข็งมาก นะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะครับจะเป็นรุ่นในกล่องเลยนะครับผมรุ่นนี้จะต่างกับรุ่นอื่นที่ว่าเขาจะแยกหัวกับด้ามนะครับเบาดีเหมือนกันแต่ว่าหาซื้อไม่ค่อยได้แล้วนะครับจริงผมก็อยากจะหาซื้อเก็บเหมือนกันแต่มันจะมีรุ่นที่เป็นหัวพญานาค อันนั้นเคยลองจับของจริงแล้วรู้สึกว่ามันหนักหนักมาก ก็เลยไม่คิดว่ามันจะเหมาะกับงานแกะสลักเท่าไหร่เพราะบางทีเราแกะ เวลาเป็นเวลานานนะครับ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยครับแล้วยิ่งเราถืออะไรที่มันหนักมากๆมือด้านที่เราใช้แกะมันจะล้าเอานะครับผมตัวนี้ข้อดีนะครับก็คือคมมีดนะครับแข็งทำมาจากเหล็กแต่อาจจะเกิดสนิมได้เพราะฉะนั้นต้องดูแลนิดนึงนะครับผมพยายามทำความสะอาดเช็ดให้แห้งก่อนที่จะเก็บ นะครับแล้วก็มีความคมที่คงทนดีมากนะครับตัวพวกนี้แล้วก็เปลี่ยนหัวง่ายเบา แต่ทีนี้ถ้าเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับมันอาจจะเกิดการที่ลักษณะเหมือนคอนนะครับผมเพราะว่ามันใช้บ่อยใช่ไหมครับให้เราเอากาวลาเท็กซ์นะครับหยอดไว้ตรงนี้นิดนึงหรือเอากระดาษก็ได้นะครับสอดก่อนที่เราจะหมุนมันจะได้แน่น นะครับผมเวลาแกะๆไปมันจะได้ไม่คอนมากมายนะครับผมแล้วเวลาล้างก็ ถ้าน้ำลงเข้าไปในนี้ก็เช็ดให้แห้งก่อนนะครับมันจะได้ไม่เหม็นอับด้วยเนาะ และอย่าเอากาวตาช้างใส่นะครับเอากาวลาเท็กซ์ก็พอนะครับไม่ใช่เอามาติดกันนะครับให้มันพอให้มันเหนียวเฉยๆนะครับ โอเค อ่านะครับผมเราจะมาดูอุปกรณ์อื่นๆในงานแกะสลักกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเราจะเริ่มของใกล้ๆกับมีดแกะสลักก่อนก็คือที่แซะนะครับเพราะบางคนชอบถามว่าเอ้ยทำถ้าเราจะมีมีดแกะสลักแล้วต้องมีที่แซะด้วยไหมบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามีดแกะสลักเล่มเดียวก็สามารถทำงานแทนที่แซะทุกอันได้แล้วนะครับที่แซะเหมือนเป็นเครื่องทุ่นแรงมากกว่านะครับผม อ่าเราผมจะมีตัวอย่างให้ดูไปสามแบบนะครับแบบแรกนี้จะเป็นอ่าทองเหลืองนะครับตัวนี้เหมาะกับพวกสบู่นะครับผมไม่แนะนำให้เอาไปใช้งานกับพวกงานแกะสลักเท่าไหร่นะครับเพราะมันเหมาะสำหรับแซะพวกวัสดุเนื้ออ่อนมากกว่านะครับ อ่าแล้วก็อ่านี่ แบบตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สแตนเลสเหมือนกันแต่ตัวนี้จะทำมาจากน่าจะทำจากมือเหมือนกันนะครับทีนี้ตัวคมนะครับมันจะมีความเบี้ยวเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็อยู่ตามคนที่ทำเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเวลาสมมุติว่าเราไปซื้อหรือไปอะไรนะครับเช็คของด้วยนะครับผมอย่างนี้มีเบี้ยวเล็กน้อยนะครับ นี่ถามว่าคมไหมก็ถือว่าคมนะครับแต่ว่า ไม่ไม่คมมากเท่าไหร่นะครับก็คือมันจะแบนราบไปซึ่งตัวที่ผมใช้ปัจจุบันตัวนี้นะครับผมเราจะเห็นได้ชัดว่ามันจะมีร่องที่เป็นร่องของคมมีดลงไปเลยนะครับ นี่จะค่อนข้างชัดเจน นะครับลองโฟกัส นี่นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเบากว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะครับเป็นพลาสติก นะครับผม โอเคครับผมอุปกรณ์ต่อมานะครับ สตีลนะครับกับหินลับมีดนะครับผม ความจริงอ่ะสำหรับมีดแกะสลักนะครับใช้กระดาษทรายน้ำลับก็ได้นะครับผมแต่ที่จะอธิบายก็คือเรื่องของหินลับมีดนะครับยิ่งเบอร์น้อยจะยิ่งความละเอียดน้อยเบอร์เยอะความละเอียดเยอะนะครับผมทีนี้พวกหินที่มันแพงๆนะครับก็จะเป็นเบอร์ ห้าพัน หกพัน หมื่น ราคาเขาสูงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีใช้กระดาษทรายน้ำก็พอช่วยได้นะครับแต่มันจะรับไอ้พวกที่เป็น ตัวสแตนเลสพวกนี้ลำบากนิดนึงนะครับผมพวกกระดาษทรายน้ำนะครับแต่ถามว่ารับได้ไหมรับได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัวที่เป็น steel นะครับตัวพวกนี้ไม่ค่อยแนะนำให้เอามาลับกับมีดแกะสลักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ มันความละเอียดมันยังไม่พอนะครับสำหรับเอาไว้ลับมีดใหญ่ๆโอเคนะครับ อ่าทีนี้เวลาเราลับมีดนะครับเดี๋ยวพูดนิดนึงเนาะเราจะเห็นได้ชัดว่าตัวนี้ครับเขาจะลับคมด้านเดียวเห็นไหมมันจะมีด้านหนึ่งที่มันงออีกด้านหนึ่งมันจะเรียบๆไปเลย นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราเอียงลับมีดนะครับด้านนี้ เป็นตัวองศาที่จะเอียงด้านเดียวนะครับอีกด้านหนึ่งเอาแนบลงไปธรรมดา นะครับอย่าเอาเอียงสองด้านนะครับสำหรับไอ้พวกรุ่นที่เป็นด้ามตัวนี้นะครับหรือวิธีการง่ายๆก็สังเกตดูนะครับมันจะมีแนวของที่ให้เราลับอยู่นะครับส่วนที่ด้านหนึ่งมันจะไม่มี นะครับแต่ถ้ารุ่นไหน มันให้รับสองด้านนะครับเขาก็จะแสดงออกมาให้เห็นชัดเจนเหมือนกันนะครับอย่างนี้นะครับด้านนี้มีเนินโค้งๆลงใช่ไหมครับอีกด้านหนึ่งก็มีเช่นกันตัวนี้ต้องรับสองด้าน นะครับมีดมันถึงจะไปแนวเดียวกันแต่ถ้าตัวนี้เรารับอีกด้านมาเมื่อไหร่นะครับตัวมีดมันจะเกิดการเว้าเห็นไหมครับมันจะเว้าเข้าไป นะครับ มันจะเสียรูปนะครับผม ต่อด้วยมีดหั่นนะครับผมมีดหั่นมีดทำครัวนะครับไม่แนะนำให้เป็นอีโต้นะครับขอเป็นมีดทำครัวทั่วไปดีกว่านะครับมันจะกำลังพอดีนะครับจะทรงนี้ก็ได้หรือทรงนี้ก็ได้นะครับผมแต่ขอลักษณะดูตรงนี้ให้มันบางนิดนึงไม่ต้องราคาแพงอันนี้ก็ไม่ถึงร้อยนะครับผมยี่ห้อยี่ห้อให้เห็นได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ทีนี้ไอ้พวกนี้ครับข้อดีก็คือมันรับคมง่ายแล้วก็คม อ่าคมอาจจะอยู่ได้ไม่นานแต่ส่วนใหญ่งานที่เราใช้เป็นงานที่มันมีลักษณะเนื้ออ่อนนะครับแล้วเวลาเราหั่นลงไปเราไม่ได้หั่นลงไปปั้งปั้งปั้งเราใช้วิธีค่อยๆเฉือนเพราะฉะนั้นคมมีดมันจะอยู่ได้นานพยายามอย่าเอาไปโขกกับอะไรที่หรือไปกระทบกระทั่งกับอะไรที่มันมีลักษณะแข็งนะครับโคกสากหินตกพื้นนะครับไอ้พวกนี้จะบิ่นง่ายมากแล้วมันเวลาบิ่นแล้วมันบิ่นลึกครับมันไม่ได้เหมือนมีดราคาที่จะสูงกว่าขึ้นไปนะครับผม อ่า ทีนี้อุปกรณ์ต่อมานะครับเป็นอุปกรณ์ สำหรับคว้านนะครับคว้านเป็นรูปทรงทั้งหลายนะครับถ้าเกิดว่า ใครไม่มีพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับไอ้พวกนี้มันเอาไว้สำหรับคว้านให้เป็นรูปทรงเกี่ยวกับผลไม้ค็อกเทลทั้งหลายให้มันดูน่ารักแต่ถ้าซื้อไว้มันก็โอเคนะครับเอาไว้คว้านทำให้มันดูสวยงามแต่ถ้าใครไม่มีใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับง่ายๆตามบ้านเรามีอยู่ละส่วนใหญ่ก็คือใช้คว้านเนื้อขูดเอาเมล็ดออกขูดเยื่อขูดอะไรใช้อันนี้พวกแทนกันได้หมดเลยนะครับ มีดปอกนะครับมีดปอกมีสองแบบนะครับส่วนใหญ่แบบนี้ผมไม่ค่อยใช้นะครับถึงเข้าใจว่ามันใช้ง่ายก็จริงแต่ผมนิยมให้ทุกคนใช้มีดตัวมีดหั่นนะครับในการแล่ให้บางหรือว่าจะทำงานที่ ปอกเปลือกผมจะให้ฝึกใช้มีดเล่มนี้เป็นหลักนะครับเพื่อให้เราคุ้นชินกับการเฉือนการใช้มีดใหญ่นะครับส่วนตัวนี้มันจะมันจะทุ่นแรงนิดนึงก็ก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อมาแล้วมันไม่คมจริงๆนะครับมันจะทำให้พื้นผิวของผักที่เราขูดออกมานะครับมันช้ำแล้วมันก็จะเป็นรอย นะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้อันนี้ไม่ค่อยให้ใช้แต่อันนี้ให้ใช้ได้นะครับเอาไว้ขูดทำลวดลายไม่ถึงขั้นปอกนะครับเพราะมันจะเสียเนื้อค่อนข้างจะเยอะแต่ส่วนใหญ่จะให้ไว้ขูดทำลวดลายมีไว้ก็ดีสำหรับใครที่เป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ร้านอาหารแล้วอยากจะตกแต่งง่ายๆพวกนี้จะช่วยได้เยอะนะครับผมมันจะทำลวดลายได้เร็วนะครับแล้วก็ปอกทำง่ายๆนะครับ นะ อันต่อมาเป็นของเริ่มอันเล็กๆนะครับพวกแหนบแป้งกาวนะครับผม พวกนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับจริงพู่กันนั่นแหละนะครับแต่ผมเรียกว่าแปรงก็ได้นะครับผมไว้ปัดเศษพวกที่เป็น เวลาเราลงแกะสลักงานสบู่ทั้งหลาย นะครับแล้วเราไม่อยากจะเอาเอาสบู่ไปล้างน้ำเยอะจนเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้ลวดลายหายถ้าเกิดเราตากไม่ดี นะครับแล้วเราล้างนานอย่างเงี้ยครับมือแรงล้างปุ๊บเผลอทำตกอีกก็ลวดลายเสียเพราะฉะนั้นใช้ตัวเนี้ยอาจจะปัดปัดปัดฝุ่นแต้มน้ำนิดหน่อยแต้มได้แล้วอันนี้ก็สามารถเอาแต้มน้ำแล้วติดบริเวณกลีบที่เราทำหลุดก็ได้นะครับ ก็จะมีพกไว้นะครับทีนี้อันนี้กาวกาวตาช้างตัวนี้ถ้าเกิดว่า เอาใช้ในงานพวกเป็นงานฟักทองที่เป็นพวกนกยุงเอยอะไรเอยที่เราต้องใช้ในการติดนะครับเพราะว่าบางทีเราแกะฟักทองมาลูกหนึ่งเราไม่สามารถทำให้มันออกมาเป็นทั้งตัวได้มันต้องต้องแยกปีกแยกตัวแยกหัว ก็แล้วแต่ว่าตัวนั้นใหญ่แค่ไหนกาวตาช้างตัวนี้จะเป็นกาวตาช้างที่มีลักษณะข้นนะครับไม่ได้เป็นแบบเหลวนะครับคือคือมันมันมันเป็นน้ำออกมาเป็นก้อนและจะมีความเหนียวกว่ากาวตาช้างทั่วไปนะครับมันจะเป็นสูตรเข้มข้นนะครับลองเลือกซื้อดูมันจะมีเขียนที่ ตรงกระดาษที่มันบอกเลยครับผม อ่ะและแหนบแหนบนี้ก็สำคัญนะครับผมโดยเฉพาะงานหลังๆที่มันเป็นงานละเอียดละเอียดนะครับยิ่งถ้าเราเผลอทำกลีบหลุดหรืออะไรหลุดนะครับแหนบมันจะช่วยได้ดีกับมือเพราะบางทีมือเราสั่นแล้วมือเราใหญ่แล้วมันเข้าไปถึงในจุดจุดที่เราจะเอากาวตัวนี้ครับหยอดติดได้ยากนะครับแหนบจะช่วยได้เยอะมันจะควรมีติดไว้ถ้าเกิดเราทำงานหลังๆนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องทุ่นแรงอีกตัวหนึ่ง อันนี้หาซื้อได้ไหมผมไม่ค่อยแน่ใจนะแต่อันนี้ผมก็ทำเองนะครับผมจะเป็นเหมือนอ่า pattern นะครับใช้คำ pattern น่าจะดีกว่านะครับก็คือสามารถช่วยในการที่เวลา เรา ต้องการบอกว่าอ่ะ เส้นกลมขนาด สองจุดห้า นะครับเราก็จะเอาแปะลงไปเดี๋ยวผมเอาผ้ามาทำให้ดู นี่นะครับแล้วเราก็สมมุติว่านี้เป็นฟักทองหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เราบอกว่าเอา หนึ่งจุดห้า เราก็เอาตัวนี้ครับเสียบไว้ปักแล้วก็เอามีดแกะสลักนะครับ ใช้สันนะครับเวลาล่างใช้สันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นในตัวพวกนี้นะครับเขาจะมีด้านแหลมๆถ้าใครซื้อมานะครับเนี่ยมันจะมีด้านที่มันแหลมๆเอาไว้ล่างได้นะครับผม นี่เลยนี่ครับ เอาไว้ล่างนะครับก็สามารถกรีดตามรูปทรงเราก็จะได้ สองจุดห้า นิ้วเป๊ะๆตามที่เราต้องการหรือนะครับจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้ นะครับเอาไว้แบ่งนั่นเองนะครับแบ่งสิบแบ่งสิบสองแบ่งสิบหกก็แล้วแต่ว่าเราจะทำมาเท่าไหร่นะครับก็ปักลงไปนะครับแล้วก็เอามีดแกะสลักเนี่ยนะครับเวลาเราล่างอย่าไปล่างแรงนะครับผมบางคนเจาะลึกมากนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับเราง้างเข้ามานิดนึงนะครับแล้วก็กรีดนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวตามรูปทรงนะครับเป็นตัวทุ่นแรงแต่ว่ามันไม่มีขายเราต้องทำเองนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นพวกกระดาษที่ เป็นพลาสติกหรือเป็นกระดาษที่มันกันน้ำเราจะได้ใช้ได้ได้หลายรอบนะครับผม มาพูดถึงตัวไม้เสียบนะครับไม้เสียบค็อกเทลนะครับผมมีหลากหลายแบบส่วนใหญ่ก็เอาไว้ใช้กับงานผลไม้ต่างๆไว้จัดเบรกบ้างอะไรบ้างนี่นะครับผมเยอะแยะนะครับตกแต่งให้สวยงามนะครับแต่นอกเหนือสิ่งใดนะครับไม้จิ้มฟันนะครับกับไม้กลัดนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะจำเป็นเพราะว่า บางทีเราอาจจะเผลอไปตัดโดนกลีบแล้วหลุดออกมานะครับสองตัวนี้จะเป็นประโยชน์มากๆถ้าใครไม่ไม่มีไม้กลัดก็ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้แต่ไม้จิ้มฟันเนี่ยครับมันต้องมาเหลาเพิ่มนะครับไม้กลัดข้อดีก็คืออาจจะใช้ได้เลยแล้วก็มันเหลาง่ายกว่านะครับด้วยความที่ว่ามันบางกว่าอยู่แล้วไม้จิ้มฟันเราต้องเหลาหลายครั้งนะครับเวลาเราตัดนะครับอย่าไปตัดตรงๆหั่นครึ่งนี้ไม่เอานะครับให้หั่นเฉียงให้มันมีความแหลมในตัวของมันนะครับกดลงไปเบาๆกึกนึงนะครับ ให้มันหลุดออกมาหลังจากนั้น ถ้าเกิดว่ามันยังใหญ่ไปเพราะว่าบางทีกลีบเรามันเล็กนะครับเราก็ต้องมาเหลาอีกนิดนึง นะครับเพื่อให้มันเล็กลงเราถึงจะใช้งานได้ง่ายขึ้นเพราะมันเสียบตอนที่เราแกะจริงมันใช้แค่นิดเดียวเองครับนะครับ อ่าแล้วก็พูดถึงอุปกรณ์อื่นๆอีกนิดนึงนะครับเรื่องของถุงมือนะครับถุงมือนะครับถามว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ในงานที่เป็นงานผลไม้สำหรับทาน คือปอกปุ๊บแกะนิดหน่อยทานได้เลยสมควรจะใส่อย่างมาก นะครับแต่ถ้าเป็นงานสำหรับพวกงานตกแต่งทั้งหลายที่เป็นอาจจะเป็นขันโตกใหญ่ๆที่เขาไม่รับประทานกันไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอาจจะอันตรายถุงมือถึงแม้จะเป็นถุงมือยางแต่ว่ามันเกิดความที่ลื่นค่อนข้างจะมากนะครับแล้วเราเวลาเราแกะสลักเราต้องใช้ มือข้างที่เราจับเนี่ยครับให้มันมั่นคงมากที่สุด ถ้าเกิดมันไม่มั่นคงเมื่อไหร่แทนที่มันจะเกิดผลดีมันอาจจะเกิดผลร้ายกับมือเราได้หรือกับชิ้นงานด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าแนะนำไหม ถ้าใส่ได้ก็ควรใส่นะครับแต่ก็ระวังอย่าให้เกิดอันตรายนะครับแต่ถามว่าผมใส่ไหมไม่ใส่นะฮะใส่เฉพาะงานที่เป็นสำหรับรับประทานโดยเฉพาะเท่านั้นนะครับ อ่ามาพูดถึง ของชิ้นใหญ่กันบ้างนะครับผมก็คือเขียงนะครับ เขียงจำเป็นต้องมีนะครับผมเขียงเนี่ยเราสามารถใช้เขียงแบบนี้ก็ได้หรือเขียง จำพวกพลาสติกธรรมดาก็ได้เขียงแก้วไม่ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับผมก็เขียงแก้วมันมันจะลื่นไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอยากได้พื้นที่มันมั่นคงนะครับถามว่าถาดได้ไหมถาดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องใช้งานแกะสลักที่มันแกะลงบนเขียง นะครับหรือมีดเราอะครับต้องจิ้มลงไปในบริเวณพื้นนะครับให้ใช้เขียงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใช้ถาดหรือใช้จาเขียงแก้วหรือใช้อะไรเพราะนั้นเพราะว่ามีดแกะสลักมันจะ คมตรงปลายครับมันจะเสียหายได้ นะครับ นะ แล้วก็เวลาเราใช้งานพวกเขียงพลาสติกนะครับยิ่งเขียงพลาสติกที่ราคาถูกๆหน่อยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยครับเวลาเราหั่นลงไปหั่นอาจจะเป็นแครอทหรือเป็นของที่มันมีสี เราต้องขัดล้างให้สะอาดเลยนะครับเพราะว่าเผื่อว่าเดี๋ยวเราไปแกะสลักของที่มันมีสีลักษณะสีขาวหัวไชเท้าอย่างเงี้ยครับมันดูดสีได้ดีดูดสีดูดกลิ่นเลยเลยครับยิ่งถ้าเป็นพวกผลไม้ก็จะมีกลิ่นของผักติดไปก็คงไม่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องล้างให้สะอาดนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของผ้านะครับผ้าผมจะใช้อยู่สองลักษณะก็คือลักษณะของ เอาไว้เช็ดเก็บกวาดนะครับอันนี้ผ้านาโน กับอีกผืนหนึ่งใช้รองเขียงแต่จะไม่เห็นผมรองเขียงตัวนี้เพราะว่าตัวโต๊ะตัวนี้ผมรองด้วยพื้นยางเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เขียงน่ะแน่น นะครับผมแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าปูผ้าดีไหมปูผ้าดีครับผมเพราะเวลาถ้าเราแกะสลักไปเรื่อยๆบางทีครับเราอาจจะเผลอถือมีดแกะสลักแล้วมันหลุดตก ผ้าตัวนี้จะเป็นประตูที่ประคองมีดปลายมีดของเราไม่ให้เสียหายได้ นะครับ ถ้าเกิดมีดเสียหายจะหน้าตาอย่างนี้ครับผมก็คือจะเสียปลายมีดไปเลย แล้วถ้าเราพยายามรับสู้มันปลายมีดก็จะหักหายไปตัวปลายมันก็จะทู่ๆมันก็จะไม่ค่อยมีความแหลมของมันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผ้ามีประโยชน์มากๆเพราะฉะนั้นเตรียมไว้อย่างน้อยสักสองผืนนะครับผืนหนึ่งเอาไว้เช็ดเก็บเศษนะครับเช็ดแห้งเช็ดนู่นเช็ดนี่เอาเศษพวก บางทีเราแกะของที่มีละเอียดเยอะมันมีเศษเยอะเราต้องเคลียร์บ่อยๆนะครับตัวอีกตัวหนึ่งจะตัวรองเขียงอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็รองพวกมีดรองเศษได้ด้วยนะครับได้หลายประโยชน์นะฮะ อ่ะ แล้วก็มาเรื่องของ ถ้วยนะครับผม ถ้วยความจริงนี้เราไม่ค่อยซีเรียสนะครับผมจะถ้วยไหนก็ได้นะครับแต่จะมีประโยชน์สามอย่างก็คือ หนึ่งก็คือเราล้างผักผลไม้ที่เรามาเตรียมแล้วก็เตรียมไว้ล้างให้เรียบร้อยแยกไว้เลยนะครับแล้วก็อีกถ้วยหนึ่งอาจจะใส่พวกน้ำหรือน้ำเกลือถ้าใส่น้ำกับน้ำเกลือให้แยกกันนะครับอย่างงด้วยนะครับเพราะว่าผักผลไม้บางตัวแช่น้ำไม่เหมือนกันบางตัวแช่น้ำเกลือบางตัวแช่น้ำเย็น บางตัวแค่จุ่มน้ำเกลือด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นระวังให้ดีอย่าพลาดนะครับ อ่าแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับจะเอาใส่พวกเศษนะครับอาจจะเป็นใบใหญ่ก็ได้ใบเล็กก็ได้แต่เพราะว่างานของเรามันจะมีเศษเล็กเศษน้อยบ่อยๆต้องเคลียร์บ่อยๆให้เขียงสะอาดอยู่เสมอนะครับผม อ่าแล้วก็จานนะครับ จานสำหรับใส่ผลงานแล้วนะครับหรืออาจจะไว้จัดโชว์หรือไว้จัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องเตรียมไว้เหมือนกันนะครับผม ทัพเปอร์แวร์หรือกล่องหรือกระปุกอะไรก็ได้นะครับความจริง พวกนี้เอาไว้เก็บผลงานที่เสร็จแล้วจะสามารถใช้ถ้วยก็ได้เหมือนกันนะครับถ้วยที่เราใช้เมื่อกี้ก็ได้แต่ถ้วยเนี่ยมันไม่มีฝาเราอาจจะต้องหาแรป มาแรปให้เรียบร้อย ถ้าถามว่าจานได้ไหมจานก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะงาน งานแกะสลักบางงานเรามันใหญ่มากนะครับมันใส่ตัวนี้ไม่ได้เราอาจจะต้องหาจานใหญ่ๆแล้วเอาผ้าชุบน้ำคลุมมันไว้แล้วก็ถึงแรปอีกรอบหนึ่งเพื่อเราจะสามารถยืดอายุการเก็บรักษา ผลงานนั้นๆได้อย่างนี้นะครับ